โอเค เอาละครับผมก็สวัสดีคุณด้วยนะครับผมอยู่ผม mr.gullit นะครับผมโอเคแล้วสำหรับคลิปวันนี้เกมของ Roblox ครับวันนี้มากับ Blox Fruits อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคแล้วสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วใช่ไหมที่เราทำ quest dojo ไป3 quest นะเป็นสำหรับวันที่1นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มใน quest dojo ในวันที่2กันต่อนะครับนะ โอเคนะครับที่แล้วเราเสร็จ dojo ไป3 belt 3 belt ใช่ไหม มีสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีส้มด้วยกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปเริ่มกันใน quest วันที่2ของเส้นที่4กันต่อนะ โอเคไฮด้าทราวครับผม เปิดมางี้เลย ไม่รู้ว่าจะโดนรอบโจมตีตอนไหนยังไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค รีบเลยไปเจ้า โอเค let's go เอาละเปลี่ยนมาเรียบร้อย ทีนี้เราไปคุยกับเจ้าตัวกันต่อ นี่ dojo trainer สวัสดีครับ โอเค นี่วันนี้จะเป็นสีเขียวกันต่อนะ Green Belt นะครับผม เขาบอกว่าเป็น Quest Beyond the Horizon ก็น่าจะประมาณว่า ไปล่องเรือเหรอ ล่องเรือ ถ้าล่องเรือก็ต้องไปที่กีเอาโพสใช่ไหม แล้วก็ไปไกลสักประมาณเท่าไหร่เดียวสัก 2,000 แล้วกัน โอเคหวังว่าจะไม่โดนดักตื้มนะ ตอนนี้เขาอุ้ยคิวอยู่ ตอนนี้เรา speed เลย ผมเอาเรือเร็วดีกว่านะ เอาเรือนี้แหละ โอเค เรือนี้ไปเลย ทำไมเกมมันไม่โหลดวะเนี่ย โอเค ไป เราเรือ game pass ไปเลย สักประมาณ2,000 เมตรนะครับผม หวังว่ามันจะเสร็จ quest เร็วๆนะครับผมนะ แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรากำลังขับเรืออยู่แล้วเราตายเนี่ยเขาก็จะสะสมเลขไมล์ไว้ด้วยทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้มันแบบเร็วขึ้นหรือไม่ก็ให้มันแบบ ตัดไปเลยแล้วกันทุกคนนะ โอเค
A few moments later.
โอเค ตอนนี้ผมมาไกลประมาณ 3,600 เมตรด้วยกันนะครับผม นี่ โอเค 3,600 เมตรป๊บ ตะกี้ตอนแรกเราไป 2,400 ใช่ไหม ตอนนี้เรามา เอ้ย 2,400 2,600 นี่แหละ ตอนนี้เรามาอีก2ไอ้ 3,600 ตัวนะ เอาละทีนี้จะลองกลับไปที่ไฮดราซิว่าเราจะเสร็จ quest หรือเปล่านะครับผมนะ ถือว่ามาไกลมากเลย ตีสักเกือบ10,000 เมตรเลยแล้วกัน 7,000 วะนี่นะ โอเค ไหนดูซิ <coughs> ชึบ น่าจะเสร็จแล้วนะ Green Belt อุ้ย อีก 5% เหรอ ต้องใช้ว่าอุ้ยเลย อีก 5% ทุกคน ไป จัดกันต่อครับผม
1 hour later.
โอเค ตอนนี้ผมไปไกลประมาณ 1,000 เมตรทุกคนนะ มาเก็บเพิ่มอีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะทำการว่าไปที่เกาะไฮด้าทาวน์นะครับผม โอเค ดูสิ บอกว่าจะเสร็จนะ รวมๆแล้วเกือบหมื่นเมตรเหมือนกันนะครับผม ไหนดูสิ Green Belt ต้องเสร็จแล้วจังหวะนี้ Green Belt Clamp โอเคเรียบร้อย ตอนนี้เราก็เสร็จ quest ไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะสำหรับ Green Belt นะครับผม ต่อไปเรามาทำกันในต่อในเรื่องของ Blue Belt นะครับผม Blue Belt นี่ก็บอกว่าใส่ อิริอันนี้เหมือนกับว่าให้ โยนผลปีศาจให้เพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนโยนกลับมาให้เราอีกทีหนึ่งนะครับผม ฉะนั้นแล้วเราต้องกลับไปที่แมนชั่นนะครับผมนะ เดี๋ยวว่าแมนชั่นนี่ โอเค เดี๋ยวผม tag นั้นก่อน เอาก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มผลหน่อยแล้วกันนะครับผม หรือมีผลกากๆ drop แถวนี้ไหมวะ จะต้องเสียตังค์สุ่มไม่ใช่เลย โอเคเหมือนจะไม่มีนะครับเป็นว่าเราต้องสุ่มแล้วแหละ มาดูซิ Random Fruit buy now โอเค ได้ผลน้ำแข็ง ก็ไม่ได้แย่นะ เรื่องผมทำพี่คิดว่า คิอยู่ไหนวะ ผมว่าเราต้องไป หาแถวเกาะต้นไม้ เพื่อนนะ ช่วยหน่อย โอเค ตะกี้ได้ความช่วยเหลือจากคิคิ โอเค ขอบคุณมากคนสวย เอาละ ตอนนี้เราไปดูหน่อยสิ ฟุบฟุบ อะไรตะกี้อะไรวะ อ๋อ ตาฝาดไป มา โยนผลไปมาเสร็จ โอเค ทีนี้เราก็ กด Blue Belt ต่อเลย เคลม เรียบร้อย โยนผลไปมา ต่อไป quest ที่ 3 นะครับผม อันนี้ได้อะไร ได้ dojo Belt Blue มา แล้วก็ได้ fragment อีก500นะครับ ต่อไปอันที่ 3รู้สึกว่าต้องไปฆ่า Elite เปล่าวะ รู้สึกใช่นะ น่าใช่นะ แป๊บนะ ถามเพื่อนแป๊บ โอเคทุกคน ตอนนี้ได้รับคำ confirm จากคิคิคนสวยของเราทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราทำการไปที่เกาะ ไม่ใช่เกาะเดี๋ยวไปเกาะกลางซีคัสเทล แล้วก็ไปคุยกับ NPC ตัวไหนวะ ไอตัวนี้ปะรู้สึก ตัวนี้แหละใช่ แล้วก็คุยกับเขา น่าจะเป็นตัว Progress ใช่ไหม อยู่ให้ออกไม่ใช่อันนี้แค่เช็คเฉยๆน่าจะตรงนี้ให้เราทำการไปฆ่า Elite ที่เดี๋ยวนะตรงไหนนะ Find something great tree โอเคต้องไปที่ต้นไม้ยักษ์ทุกคน ต้นไม้ยักษ์ Elite มันต้องผลสักทีนี่แหละ โอเค ไหนมันจะขึ้นว่า Elite เลยเปล่าวะผมจะไม่ได้ มันอยู่ไหน คอ อะไรไงโอแบนใช่เลย เอาละเดี๋ยวทำการจัดการตัวนี้เลย น่าจะ3ตัวแน่นอนนะผมว่า แต่มันก็เก่ง โอเคเดี๋ยวเราสักครู่ ชาร์จก่อน สัตว์เอ้ยไม่ยอมหาย ไอสัตว์โดนแย่ง ไอสัตว์เอ้ยโดนคนอื่นฆ่า โอเคตอนนี้อยู่เกาะเต่าครับผมตัวนี้ หวังว่าจะไม่มีคนมาแย่งนะเกาะเต่า ปุ๊บ เกาะเต่าอยู่ตรงไหนนี่เจอแล้ว เดี๋ยวกันประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผลปีศาจหน่อย มาเป็นผลที่ มันแรงๆขึ้นหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเป็นผล มังกรไป โอ้เฮียนายต้องเรียกแล้ว โอเค เปิดเลยได้เปรียบครับผม โอเค โอเค ตอนนี้เราเสร็จไปแล้ว1ตัวทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะทำการวาร์ปไปที่ เกาะไฮดราหน่อยแล้วกันนะ เพื่อเช็คว่ามันต้องฆ่ากี่ตัวนะ แต่เท่าที่ดูมาเขาต้องตีประมาณ3ตัวด้วยกันนะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งได้ตัวแรกไปนะครับ ที่จริงมันก็ควรเป็นตัวที่2นั่นแหละ ถ้าโปรไม่แย่งซะก่อนนะครับผม แม่โคตรเสียดายเลยนะครับ โอเคไปเช็ค เอ้ยเดี๋ยว โอ้ย โอเค ไหนดูสิ เฮ้ย เกือบหลุด ปุ๊บ หวัดดี dojo trainer ซูเปอร์เบลนะครับผม โอเค ดูทรงแล้วก็น่าจะ3ตัวจริงๆนะ ถ้า2ตัวก็ประมาณ66คะแนนด้วยกันนะ ประมาณ66 67นะครับผม โอเคไป เดี๋ยวเราตัดไปอีกทีนะครับผมนะ ไปดูเซิร์ฟอื่นกันต่อนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนผลปีศาจ ให้มันเหมาะสำหรับการต่อสู้กันหน่อยแล้วกันนะครับผมนะ ไอตัวนี้มันช้ามากเลยเลือกเนี่ย โอเค เลือกตัวนี้เลย ปึ๊บ เฮ้ย ตัวนี้ผลสายฟ้าวะ ผลโกโลโกโล โอเค โอเค เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ผมก็ทำไปแล้ว2นะผมนะ โอเค ไหนดูซิว่า quest ตัวนี้ ต้อง3ตัวเลยหรือเปล่านะครับผมนะ โอเค บินไปสักแป๊บหนึ่ง ใช้เวลาหน่อยนะครับผม <coughs> โอเค dojo วับกับพังๆนะจริง พูเพิลเบล ตอนนี้ได้เป็น 67% ด้วยกันนะครับผม ก็น่าจะประมาณ3ตัว 4 ตัวประมาณนี้นะผมนะ โอเค เดี๋ยวเราหาเซิร์ฟเวอร์อื่นกันต่อครับผม ไป โอเค นั่งไงเจอแล้ว ชื่อก็เปลี่ยนไปด้วยนะ ต่อไปเราจะเป็นผล เยติแล้วกัน ไหนๆก็มีใช้แล้วนะ โอเค พร้อมแปลงร่างครับผม เปิดมาโดยการพุ่ง เอ้ย อ้าว ได้ยังไงวะ โอเค ถือว่าได้แล้วกันนะ โอเค จากนั้น โอเค มันตกน้ำซะก่อน โห แม็กมาซะด้วย ถูกคอพอดีเลยจ้า นี่ ตัวพวกนี้มันจะอึดๆหน่อยนะครับผมนะ <coughs> อ้าวนี่ไม่ถึง โอเคจับทุ่ม หนึ่ง หวังว่าผมจะไม่นี่นะ โดนลาดซะก่อน ร้องไห้เลยหาตั้งหลายเซิร์ฟ ขอจับทุ่มสักทีหนึ่ง นี่เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วนะ แล้วกูก็ตายไงจังหวะนี้ โอเคมาตะกี้นี้เราก็ได้ทำการฆ่าเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็โดนไอ้เหี้ยนั่นฆ่าลากคาหัวเฉยเลยนะครับผมนะ โอเคช่างมันตอนนี้เราก็มาทำ quest dojo ของเราต่อนะครับผมนะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย รัวเลย โอเคไหนดูสิ quest dojo ข้าน้อย ฮะ มาแล้ว Purple Belt นะครับผมตอนนี้กดเรียบร้อยแล้วนะทั้งหมดก็คือต้องฆ่าทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับผม โอเคกดแคลมไปเลยนะครับผมอุ้ยได้ Legendary Score ด้วยนะครับ โอเคมา ดูซิว่าต่อไปเขาจะให้เราทำ quest อะไรต่อ อ๋อนี่คือหมดแล้วเหรอ โอเคถือว่าหมดเร็วเหมือนกันนะผมนะสำหรับ quest dojo ในวันที่2นี้ทุกคนนะก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ